คือระบบที่แบบ สุดยอดไหม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครว่าจะโทรมา ไม่มีแล้วใช่ไหมคะไม่มีแล้วเนาะ เห็นบอกว่ามีคนจะโทรมาเมื่อกี้นะก่อนนะขอดูก่อนเนอะ อ๋อนี่ไงอาจารย์พุทธใช่ปะ อาจารย์พุทธใช่ไหมคะ นะ ได้ไหมติดไหมโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนก
สวัสดีค่ะอาจารย์ช่วยมาแบ่งปันเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ โอ้ยตื่นเต้นมาก
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้ยสุดยอดมากวันนี้ระบบอะไรกันวันนี้ ระบบอะไรกันละวันนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมอาจารย์พุทธนะครับก็ เคยทำตัวอื่นอยู่นะก่อนหน้านี้ก็ทำกับ แอปหนึ่งนะฮะโอเคแต่วันนี้นะได้ไปเจอกับงานโค้ชแบงค์สุภกิจนะครับแล้วก็เจอ น้องแบงค์ก็ชวนไปนะครับแล้วก็ได้ฟังโค้ชแบงค์แล้วก็ได้เจอกับบอสกุมภา โอ้วันนั้นผมเป็นวันเปลี่ยนเลยเป็นวันเปลี่ยนโลกเลย นะตั้งแต่วันนั้นวันที่หนึ่งผมเริ่มเรียนรู้แล้วก็ดูไลฟ์คุณนกนะคุณนกสุดยอดมากคุณนกเก่งมากสวยด้วยนะครับสุดยอดมากนะฮะสามพี่น้องเก่งมากเลย <laughs> แล้วก็ ปรากฏว่านะครับผมมาเจอเครื่องมือหนึ่งนะครับที่แบบว่าจากเดิมเราก็เห็นว่าเราขึ้นรถสองแถวเราไปรถทัวร์แต่วันนี้ผมเหมือนผมเจอเครื่องบิน ผมรู้สึกว่าระยะทางที่ผมจะเดินทางเนี่ยมันย่นย่อ นะครับแล้วก็ผมไปในสายธรรมผมเป็นนักบวชมาผมเป็นพระอาจารย์นะครับแล้วก็บวชมาหลายปีนะแล้วก็สึกออกมา3 ปีละ แล้วก็หาธุรกิจที่มันใช่ผมเคยทำนะธุรกิจที่เมื่อก่อนในยุคอดีตนะก็20 กว่าปีแล้วคือ CD
ค่ะ
DVD อะไรพวกนี้แล้วจนผมก็สร้างเนื้อสร้างตัวมารวย10
อืม
ล้านใน4 ปีเลยแต่วันนี้ผมกลับไปทำ CD คงไม่รวยอีกแล้วไม่มีทางเลยเป็นไปไม่ได้เพราะเขาไม่ดู
อืม
CD กันแล้ว แล้วก็ในยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์ นะผมก็หาออนไลน์แต่ผมไม่เก่งออนไลน์ TikTok ผมไม่รู้จักเลยนะครับแล้วก็
อืม
Facebook ก็ธรรมดามากนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่รักเรียนรู้นะครับผมก็ได้มาเรียนรู้แต่ ที่สำคัญที่สุดเลย ผมลงทุนกับธุรกิจไร่อ้อยที่ผมเคยทำหลายสิบล้านนะครับเราทำมาหลายร้อยไร่ แล้วก็ทำในเรื่องของซีดีก็ลงทุนเยอะมาก ไปทำงานไหนๆก็ลงทุนหลักล้านหมดเลย แต่วันนี้ผมอยู่ในตกที่นั่งลำบากนะครับธุรกิจขาดทุนเจอพิษโควิด แล้วก็กลับกลายเป็นว่าบ้านโดนยึดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลำบากมากล่าสุดนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงมาอยู่บ้านเช่านะนี่ผมอยู่บ้านเช่าผมก็แบบ ต้องหาเงินน่ะต้องหาเงินทำไงพ่อก็อย่างนั้นแม่ก็อย่างนั้นรายได้ไม่พอแต่
อืม
เดิมทีเราเป็นเสาหลักที่แบบว่ามีเงินฟู่ฟ้า
อืม
แต่วันนี้เราต้องยอมรับสภาพแล้วว่าเศรษฐกิจมันเปลี่ยนแปลงไป แต่อนาคตถ้าเราไม่ทำอะไรไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรมันเสี่ยงยิ่งกว่าเดิม
อืม
วันนี้ผมก็ยืมเงินคนมาลงทุนนะ
ใช่
ไอ้เงินจำนวนแค่ 6,000 ผมก็ไม่มีนะ แล้วผมก็ยืมเงินคนมาแล้วแบบ ยืมเงินมาขอยืมก่อนแล้วผมมั่นใจมากว่าผมเจอตัวนี้แล้วผมจะไปรอด วันนี้ฮะผมตัดสินใจเลยไม่มีธุรกิจไหนหรอกครับที่หลักพันแรกหลักแสนหลักล้านแบบนี้ไม่มีจริงๆยืน ฟันธง เคาะกระดิ่งให้ด้วยฟันธงเลยฮะดอก
อืม
DROPLICH มันสุดยอดมากและผมหลงเสน่ห์ในเรื่องของ mindset ของบอสกุมภาปุยฝ้าย ที่เฮ้ย เด็ก วัยรุ่น ที่อายุ32เนี่ยผมบอกตรงๆนะ ยังไม่ไปอะไรเลยยังไม่ได้คิดได้แบบนี้หรอกครับ แต่วันนี้ผมเจอกับบอสกุมภาผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเด็กบ้านนอกเด็กร้อยเอ็ดคนบ้านนอกที่เขาพูดกัน แล้วก็ mindset ที่แบบว่านักธุรกิจ อ่านพ่อรวยสอนลูก และออกมาแบบเสมอต้นเสมอปลายออกมาให้ mindset กับทุกๆคนแบบเมื่อคืนก่อนนี้ผมให้ได้คุยกับบอสกุมภาเวลาประมาณตี 3ในไลฟ์ใน TikTok ของบอส อึ้งอ่ะอึ้งทึ่งกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ผมไม่ได้เป็นเกย์นะผมเป็นผู้ชายแมนทั้งทุ่นเลยแต่ตอนนี้ ผมบอกกับแม่บอกว่าผมรักผู้ชายคนนี้ <laughs> นะครับรักไปแล้ว <laughs> รักไปแล้วไม่ถึงกับสู่ขอแล้วนะแต่ให้ใจยกใจให้ไปเลยนะครับกับผู้ชายที่ชื่อ กุมภาปุยฝ้ายนะครับเขาวางระบบมาดีผมเคยผ่านงานธุรกิจ Network Marketing มาหลายตัวผมเคยทำงานได้เดือนละล้านนะครับเคยทำมาแล้วแต่ไปเจอธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ต้องมาสู้คดีต่อสู้กันเยอะมากนะวันนี้ผมหลุดยกฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มากอบกู้แต่ผมหาเครื่องมือมาโดยตลอดนะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเคยผิดพลาดมาแล้วแล้วมึงจะไปทำอะไรอย่างนั้นอีกจะไปทำ network อีกเหรอจะไปทำไอ้สิ่งที่ต้องชวนคนอีกเหรอเฮ้ย ผมไม่ได้ไปชวนคนและเหยียบหัวคนขึ้นไปรวยฮะ แต่ผมต้องการทำธุรกิจสีขาวสร้างองค์กรสีขาว
อืม
สร้างพลังรักพลังบุญพลังทีมพลังจิตที่บริสุทธิ์ร่วมสร้างสังคมสีขาวให้กับโอกาสกับผู้คน ต้องการแก้ปัญหาให้กับคนที่ยากจนคนที่มีปัญหาเงินไม่พอเป็นหนี้
อืม
แล้วก็ต้องการสิ่งที่เขาต้องการโอกาสแต่เขาไม่รู้จักว่าต้องทำยังไงที่นี่มีทั้ง skill set และ mindset ครบทุกอย่าง ยืนยัน นะครับผ่านมาแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยโคตรฟินเลยอ่ะผมรู้จักขนาดถึงแบบผมทำงานร่วมกับ เรียกว่าถ้าพูดไปเยอะมากนะครับในธุรกิจ network มาเป็น10 กว่าปีแต่วันนี้ผมออกจากความเป็นนักบวชออกมาแล้วก็ต้องการให้โอกาสกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แบบลุยแบบครั้งนี้ใส่สุดครับ ใส่สุดแล้วปรากฏว่านะครับวันนี้ ผมทำมาตั้งแต่วันที่1เริ่มศึกษามันเริ่มจริงๆวันที่5วันที่6ระยะเวลาวันนี้วันที่18ผมมีรายได้ครึ่งแสน นะครับแล้วก็
อืม
ทั้งหมดนะวันนี้เฉพาะวันนี้เนี่ย 10,000 อัพ
อืม
นะครับสุดยอดมากระบบนี้แบบผมเห็นเลยว่าวันละหมื่นไม่ยากแล้วก็มีคนที่เดินตามเข้ามานะครับมีโค้ชเอวันเพ็ญที่เดินตามผมเข้ามา
ยอด
เขาจะไปซื้อทองให้กับพ่อผมโอ้ ดีใจมาก นึกออกไหมแล้วก็เดินตามตอนนี้องค์กรของผมเนี่ยแค่ระยะเวลาแค่10วันเนี่ยของผมจะขึ้น BO แล้วก็คือ200กว่าคนเร็วมากนะครับแล้วก็ผมทำ
อืม สุดยอด
ห้องกลุ่มของผมแล้วก็ทำในเรื่องของการ set LINE OA การ มีน้องที่น่ารักมากๆเลยเป็นคนเก่งเรื่องคอมเป็นคนที่ ให้การช่วยเหลือผมบอกว่าต้องสร้างองค์กรก็คือการเป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่เบิกบานคนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรของเราเราจะต้องปั้นเขาให้เป็นมืออาชีพ เป็นมืออาชีพในที่นี้ก็คือทำให้เขา ยืนได้เขามาแบบตั้งไข่อย่าทิ้งขว้างแล้วก็เรามาช่วยกันนะผมก็เปิดห้องนะเปิดห้องของผมเองแล้วผมก็
อืม อืม
ให้เขาเชิญคนเข้ามาแล้วผมรีคูดคนให้ในห้องไลน์ก็หลายร้อยคนละตอนนี้นะครับโอ้โหเขาทำงานง่ายมากแล้วก็จบจากผม5
อืม อืม
โมงถึงทุ่มหนึ่งผมจะ recruit เหมือนคุณนกเลียนแบบคุณนกหมดทุกประการ แล้วก็ที่สำคัญนะ
<chuckles>
Copy COPY คุณนกแบบสุดยอดมาก แล้วก็หลังจากที่จบผม1 ทุ่มก็ยัดเขาเข้ามาคุณนกอีกแบบปรากฏว่าเราลุมเขาเลยคุณนกลุมให้ความรู้กับเขาแล้วเขาบอกว่าขอบคุณอาจารย์พุทธขอบคุณคุณนกขอบคุณบอสภูมิภาขอบคุณดอกปลิด
อืม อืม
วันนี้ผมไปทำบุญที่วัดสะเกศหรือภูเขาทองผมไปเขียนว่าพุทธิธรธนมรผลและก็ประกาศชื่อว่าดอกปลิดกรุ๊ปตัวใหญ่ๆเลยนะแล้วก็แบบว่า
อืม
วันนี้ผมกำลังจะสร้างนะครับวันละหมื่นแน่นอนนะครับใน ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมจะขึ้นวันละหมื่นทุกวันผมมั่นใจมากนะครับแล้วก็คนที่เดินตาม
อืม ยอดเลยค่ะพี่
คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยผมอยากให้เขาคิดอย่างนี้ฮะ เงินลงทุนหลักพันแลกหลักแสนหลักล้านได้ที่ไหน ผมใช้ซีมีเกี๊ยวยังลงทุนหลักหมื่นแล้วต้องลวกเป็น 2,000 ชามกว่าจะได้ทุนคืนยังไม่รู้
อืม อืม อืม
นะครับแล้ว
อืม
ก็แม้กระทั่งค่าเช่า ค่าที่หน้าเซเว่น 6,000 บาทยังไม่พอเลยเพื่อนๆวันนี้เราเจอธุรกิจที่แบบแม่งลงทุนไม่ถึงหลักหมื่นแล้วได้หลักแสนหลักล้านถ้าคุณเอา
อืม อืม อืม
6,000 เนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตของคุณในบ้านของคุณ แค่4 วันคุณก็หมดแล้วนะ
อืม
บางคนไม่ถึงด้วยบางคนแบบไม่ถึงด้วย นะแค่ไม่กี่วันก็หมดแล้วแต่วันนี้คุณมาลงทุนนะแค่เพียงซื้อของไปใช้แล้วคุณได้ร้านค้าที่อลังการงานสร้างมาก แล้วคุณจะสร้างเครื่องผลิตเงินและคนที่ให้ mindset กับ skill set ของคุณครบถ้วน วันนี้ต้องขอบคุณมากดอกลิศ ขอบคุณบอสกุมภาขอบคุณคุณนกขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนกับงานนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ จับมือกันให้มั่นทำกันให้มากเราวันนี้เราจะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนการเปลี่ยนความคิดคือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตทั้งชีวิต ชีวิตครอบครัวความหวังความมั่งมีไม่เคยได้มาโดยไม่ตั้งใจวันนี้ผมเห็นตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับมีคุณนกและ ได้ไปขนาดที่ว่า6 ล้านผมยินดีด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็น้องทิพย์นะ20 กว่าล้านนะครับน้องแต้มนะครับน้องตายโอ้โหและอีกหลายหลายคนที่เดินเข้ามาเมื่อกี้น้องริวน่ารักมากเก่งมากสุดๆนะครับแล้วก็ upline ของผมนะผมเป็นทีมน้องแบงค์เชียงรายที่แบบทีมนี้ผมบอกให้น้องแบงค์เอาใจใส่ผมสุดๆนะแล้วก็เป็นคนที่โฟกัสนะโฟกัสแล้วน้องแบงค์บอกว่าตื่นเต้นมากเลยได้พี่มานะครับ
อืม
ได้อาจารย์พุทธมาแล้วก็บอกว่าผมนั่งไม่ติดแล้วนะครับก็ทีมเรานะครับเรารัก ผมบอกเงี้ยผมรัก upline ทุกคนเลยขึ้นไปจนถึงคุณนกจนถึงบอสกุมภาเลยผมบอกขอบคุณนะครับที่ เคลียร์ทางให้กับผมกันมา วันหนึ่งนะผู้นำนะครับคือคนที่ทำก่อน ช่วงแรกๆที่เขาทำอ่ะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับแต่วันนี้เขาประชุมกันเขาพูดคุยกันว่าจะทำยังไงให้คนที่เดินตามมาพวกคุณ ทำง่ายที่สุดแล้ววันนี้ระบบ Line OA ระบบสคริปต์ตอบกลับ ผมบอกให้นะ ที่อื่นไม่มีแล้วก็มันง่ายมากมันจิ้มตอบจิ้มตอบมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยมันเป็น time machine ในโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แบบว่าเรานั่งทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งเลยเราเปลี่ยนจากคนยากจนกลายเป็นคนจนยากได้ในยุคนี้เท่านั้น เราเปลี่ยนได้ในยุคนี้เท่านั้นถ้าคุณมีเครื่องมือชนิดนี้แล้วถ้าคุณไม่ไขว่คว้าโอกาสเหมือนไอติมไม่รีบกินก็ละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าต้องเจอตังค์มีเงินไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน มาร่วมกัน นะครับจับมือกันให้มั่นทำกันให้มากคุณมั่นใจ ศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นผลของความศรัทธาจะทำให้คุณเห็นในสิ่งที่คุณเชื่อคุณต้องเชื่อว่าคุณร่ำรวยได้ คุณต้องเชื่อว่าครั้งเนี้ย คุณจะเจอวิบากกรรมอะไรมันก็แล้วแต่แต่ครั้งเนี้ย แสงสว่างปลายอุโมงค์ได้เปิดให้กับคุณแล้ว ลุยไม่ลุย เอาไม่เอามันเป็นการตัดสินใจของทุกคนวันนี้ผมอาจารย์พุทธใส่สุด และเจอกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณคุณนกมากๆนะครับ และพบกัน
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาแบ่งปันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ